สวัสดีครับเพื่อนๆ เคยไหมครับที่ตื่นมาแล้วรู้สึกหนักอึ้งในหัวใจ ความเศร้าและความกังวลถาโถมเข้ามาจนรู้สึกเหมือนแบกโลกทั้งใบไว้คนเดียว วันนี้ผมจะพาคุณไปปลดล็อกความทุกข์เหล่านั้น โดยวิธีทางจิตวิทยา ผสมผสานแนวคิดทางธรรมะง่ายๆ ที่ได้ผลจริงและทำได้ทันทีครับ เริ่มแรกเลย ขอให้คุณตั้งสติ แล้วยอมรับความรู้สึกที่เกิดขึ้นอย่างตรงไปตรงมา อย่าพยายามผลักไสหรือกดข่มความเศร้านั้นไว้ แค่บอกตัวเองว่า โอเค ตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกแย่นะ การยอมรับคือประตูด่านแรกของการปล่อยวาง เมื่อใจเริ่มยอมรับได้แล้ว ให้อุ้มลองเททิศจุนใจมาอยู่ที่ลมหายใจของตัวเอง สูดหายใจเข้าลึกๆ ให้เต็มปอด แล้วค่อยๆ ผ่อนออกช้าๆ ให้ยาวที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทำซ้ำๆแบบนี้เพื่อดึงจิตที่กำลังฟุ้งซ่านให้กลับมาอยู่ที่ฐานกาย การหายใจอย่างมีสติจะช่วยลดระดับความเครียดทางชีวภาพ และตัดวงจรคิดลบได้ทันทีครับ และสุดท้ายคือการดึงใจกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ทิ้งเรื่องเมื่อวาน และเลิกกังวลเรื่องพรุ่งนี้ โฟกัสแค่สิ่งที่คุณทำอยู่ตรงหน้า ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การดื่มน้ำ หรือการทำงาน เพราะความทุกข์มักอาศัยอยู่ในอดีตและอนาคต แต่ความสงบสุขที่แท้ที่แห่งสร้างอยู่ในปัจจุบันขณะเสมอครับ ลองนำวิธีเหล่านี้ไปฝึกฝนจิตใจกันดูนะครับ รับรองว่าใจของคุณจะเบาสบายขึ้นอย่างแน่นอน หากคุณชอบข้อคิดดีๆ ที่นำธรรมะมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันแบบนี้ ฝากกดติดตามและกดหัวใจให้กับช่องพุทธปัญญา เพื่อเป็นกำลังใจและไม่ให้พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อไปด้วยนะครับ